สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับการเรียนออนไลน์นะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนยังไม่เบื่อกันนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ครูก็มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ มาให้นักเรียนได้เรียนกันนะคะ เป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรเราไปชมกันเลยค่ะ
วิชาประวัติศาสตร์ เรื่องพัฒนาการของมนุษย์ ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์แบ่งได้สองสมัย คือสมัยก่อนประวัติศาสตร์ และสมัยประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การดำรงชีวิตของมนุษย์ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์กันนะคะ ครูครับ ผมอยากรู้ว่ามนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ดำรงชีวิตอย่างไรเหรอครับ ได้เลยจ้า ถ้าอย่างนั้นเราย้อนไปในสมัยก่อนประวัติศาสตร์กันเลยค่ะ สมัยก่อนประวัติศาสตร์จะแบ่งออกเป็นสองยุคคือ ยุคหินและยุคโลหะ สำหรับวันนี้เราก็มาเรียนรู้ในช่วงยุคหินกันก่อนเลยนะคะ ยุคหินแบ่งออกเป็น3ยุคคือ ยุคหินเก่า ยุคหินกลาง และยุคหินใหม่ ยุคหินเก่ามนุษย์ดำรงชีวิตด้วยการหาของป่า ล่าสัตว์ เร่ร่อน ไม่มีการตั้งถิ่นฐานเป็นหลักแหล่ง เครื่องมือที่ใช้ในการล่าสัตว์เป็นหินกระเทาะลักษณะหยาบ ยุคหินกลางมนุษย์อาศัยอยู่ตามถ้ำ ดำรงชีวิตด้วยการหาของป่าล่าสัตว์ และเริ่มรู้จักการเพาะปลูก เครื่องมือที่ใช้เป็นหินกระเทาะ เช่นเดียวกับในยุคหินเก่า แต่ในยุคหินกลางมีความประณีตมากขึ้น ยุคหินใหม่มนุษย์รู้จักการตั้งถิ่นฐาน รู้จักการเพาะปลูกและการเลี้ยงสัตว์ ใช้เครื่องมือหินขัด และทำภาชนะจากเครื่องปั้นดินเผา เราก็ได้รู้การดำรงชีวิตของมนุษย์ในยุคหินกันไปแล้วนะคะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมรอติดตามชมนะคะ
นักเรียนดูคลิปจบแล้วเป็นไงบ้างคะ เข้าใจไหมคะ ถ้าไม่เข้าใจให้ย้อนกลับไปดูซ้ำๆนะคะ เพื่อนักเรียนได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อดูคลิปจบแล้วให้ทำงานนะคะ ส่งครูใต้โพสต์ที่ครูได้โพสต์คลิปเอาไว้นะคะ ในการเรียนนะคะ อย่าเลื่อนผ่านนะคะ นักเรียน ถ้านักเรียนเลื่อนผ่านนักเรียนอาจจะไม่เข้าใจในบางช่วงของคลิปนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เหมือนเดิมนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะคะ แล้วเรียนออนไลน์อย่างสนุกนะคะ อย่าเครียดนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย